บอลไทยปะทะเดือดอินโดนีเซียชุลมุนแลกหมัดใบแดงว่อนท้ายเกม เรียกได้ว่าเดือดรอบชิงฟุตบอลซีเกม 2023 สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม รอบชิงชนะเลิศ เมื่อเวลา 19:30 น.วันอังคารที่วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซียณ โอลิมปิกสเตเดียมประเทศกัมพูชา คลิปท้ายข่าว ในนัดนี้โค้ชระจัดผู้เล่น 11 ตัวจริง ประกอบไปด้วยโสพลวิทย์รักญาติ GK บุคคอรี่เหลมดี พงศกรตรีศาสตร์น 0.30 ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ โจนาธานเข็มดี ทรงชัยทองฉ่ำ อีโรฟานดอเลาะ ซีอภิสิทธิ์แสงสีคำม้วนน 0.73 ชาญณรงค์พรหมสีแก้ว ธีรศักดิ์เผยพิมาย อชิตพลคีรีรม อนันต์ยอดสังวานน 0.30 เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ ยศกรบูรพาน 0.87 ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช ปุรเชษฐ์ทอดสนิทน 0.46 ครึ่งแรกอินโดนีเซียเริ่มเปิดเกมบุกแถมมีโอกาสส่องอยู่ 2-3 ครั้ง แต่บอลไม่เข้ากรอบ ก่อนที่ไทยจะตั้งรับได้บุกคืนบ้าง แต่กลับเกิดจังหวะที่น่ากังขาขึ้นในนาทีที่ 5 ของเกม เมื่อผู้รักษาประตูของอินโดนีเซียขึ้นมาตัดเกมรุก ซึ่งดูเหมือนจะตัดคนมากกว่าบอล แต่ผู้ตัดสินที่หนึ่งให้แค่ใบเหลืองเท่านั้นอินโดนีเซียยังเดินหน้าเข้าใส่ทีมชาติไทยอย่างดุดัน แต่ยังเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายของทีมชาติไทยไม่ได้ กระทั่งนาทีที่ 20 อินโดนีเซียได้ลูกทุ่มไกล เข้ามาในกรอบเขตโทษโชคร้ายที่ทรงชัยทองฉ่ำสกัดผิดเหลี่ยมบอลเข้าประตูตัวเองอย่างน่าเสียดาย อีเหนาขึ้นนำก่อน 1-0 ครึ่งชั่วโมงผ่านโค้ชระไม่รอช้าเปลี่ยนตัวเร็วทันทีด้วยการส่งอนันต์ยอดสังวานแทนอาชิตพล คีรีรมและส่งพงศกรตรีศาสตร์แทนบุคอรี่เหลมดีแต่อินโดนีเซียก็ยังมีจังหวะที่หวือหวากว่า ซึ่งต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียทำเกมได้ดีกว่าไทยที่ยังไม่มีแม้แต่จังหวะจบสกอร์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกอินโดนีเซียวางบอลยาวมายังหน้ากรอบเขตโทษกองจนพลาดทำให้รามาดาน ซานาต้ามีโอกาสกระดกบอลข้ามศีรษะโสพลนวิทย์รักญาติเข้าประตูไปแบบงงๆจบครึ่งแรกไทยตามอยู่ 0-2 ครึ่งหลังโค้ชระตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกครั้งส่งปุรเชษฐ์ทอดสนิทแทนชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช เพื่อหวังเปลี่ยนเกมให้ได้เปรียบกว่าครึ่งแรกแต่ทางด้านอินโดนีเซียยังมีโอกาสส่องในช่วงครึ่งแรก ก่อนที่ไทยจะตั้งเกมบุกมีโอกาสซัดคืนบ้างแต่ยังผู้รักษาประตูอีเหนายังปัดออกไปได้ นาทีที่ 59 เกือบหวิดมีมวยในสนามเมื่อทีมชาติไทยได้มีลุ้นจากลูกเตะมุม แต่หลังจากที่เปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษของอินโดนีเซียแล้วปรากฏว่าธีรศักดิ์เผยพิมาย มีปะทะกับผู้รักษาประตูอินโดนีเซียแต่ช่วงจังหวะที่ประตูอีเหนากำลังนอนอยู่ธีรศักดิ์ พยายามไปดึงเสื้อจนทำให้เกิดช่วงชุลมุนไปหน่อยก่อนที่ธีรศักดิ์จะได้รับใบเหลืองไป ในที่สุดลูกตีไข่แตกของทีมชาติไทยก็มาจนได้ในนาทีที่ 64 หลังจากได้ลูกเตะมุมทางด้านซ้ายและเป็น อนันต์ยอดสังวานที่ขึ้นเทคโมงเหน่งๆได้ประตูกลับมาได้สำเร็จไทยไล่มาเป็น 1-2 ปลุกความหวังว่าจะตีเสมอได้เพราะเวลายังเหลืออีก 25 นาที โค้ชระตัดสินใจเปลี่ยนอีกหนึ่งผู้เล่นด้วยการส่งอภิสิทธิ์แสงสีคำม้วนแทนอิโรฟานดอเลาะ เพื่อหวังจะได้ประตูตีเสมอยืดความหวังที่จะคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ทว่าเด็กๆ U23 พยายามทำเกมรุกกันแล้วแต่ก็ยังส่งบอลไปตุงตาข่ายอินโดนีเซียไม่ได้ ไทยแอบมีลุ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+3 ปุรเชษฐ์ทอดสนิทได้โอกาสยิงในกรอบเขตโทษ แต่ยังตรงตัวผู้รักษาประตูอินโดนีเซียทำให้ไทยยังไม่สามารถตีเสมอได้ก่อนจะเป็นซูเปอร์ซับอย่าง ยศกรบูรพาที่ฉกบอลไปยิงตีเสมอได้ 2-2 ในช่วงนาทีที่ 90+8 แต่เริ่มช่วงเวลาพิเศษมาได้ไม่กี่นาทีไทยต้องมาเสียประตูอีกครั้งหลังจากที่จับบอลพลาดจนโดน อิโรฟานจาฮารียิงให้อีเหนานำ 3-2 แต่มีช่วงจังหวะชุลมุนนอกสนาม ทำให้เกิดการวางมวยอย่างเดือดสุดท้ายผู้ตัดสินที่หนึ่งต้องไล่แจกใบแดงให้ทีมสตาฟทั้งสองทีมและ หมายเลข 4 ของอินโดนีเซียโดนไล่ออกพร้อมโสพลวิทย์รักญาติผู้รักษาประตูทีมชาติไทย นาทีที่ 102 ไทยเหลือผู้เล่น 9 คนหลังจากที่โจนาธานเข็มดีโดนใบเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดงโดนไล่ออกจากสนามจากการไปเข้าหนักใส่ผู้เล่นอินโดนีเซีย ก่อนจะจบครึ่งแรกในช่วงต่อเวลาไปด้วยสกอร์ที่อินโดนีเซียนำไทย 2 กลับมาเล่นอีกครั้งไทยมาเสียประตูอีกครั้งในนาทีที่ 107 จากการยิงของฟาทูรามานช่วงท้ายเกม ธีรศักดิ์เผยพิมายมาโดนเหลืองที่2จนต้องโดนไล่ออกจากสนามผู้เล่นไทยมี7คนในสนาม เนื่องจากมีบาดเจ็บ1คนทำให้อินโดนีเซียยิ่งมีความมั่นในอย่างมากว่าจะได้ชัยชนะในครั้งนี้ และมาได้อีก1ประตูย้ำความมั่นใจในนาทีที่ 120 ขึ้นนำ 5-2 จนในที่สุด กรรมการที่1ได้เป่านกหวีดยาวจบเกมในที่สุด สรุปผลการแข่งขันบอลซีเกมทีมชาติไทย 2-5 ทีมชาติอินโดนีเซียกลายเป็นทีมชาติอินโดนีเซีย คว้าเหรียญทองฟุตบอลซีเกมไปครองได้สำเร็จในรอบ 32 ปี